สวัสดีครับช่างแบงค์กล่องซิ่งครับช่างแบงค์สามศูนย์สี่ครับ อ่าก็ฝากด้วยนะครับวันที่แปดที่เก้าที่สิบตุลานะครับอ่าตุลานี้นะครับปีสองห้าห้าเจ็ดจะขึ้นเชียงใหม่นะฮะขึ้นสายเหนือนะฮะสนใจก็สอบถามได้นะครับวันนี้เรามาเจอกับ All New หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับ Blue Power หนึ่งจุดเก้า นะครับมาลงกล่องนะครับมาลงกล่อง <coughs> จากค่าย อี ซี ยู Shop ครับ จากค่าย อี ซี ยู Shop ครับ จูเนียร์ทัชหน้าจูเนียร์ทัชนะครับแล้วก็คิ้วสีขาวนะครับสามารถใส่คู่กันได้นะครับสามารถใส่คู่กันได้นะครับจูน by ช่างแบงค์สามศูนย์สี่นะครับตัวนี้ฟังก์ชันในเรื่องจูเนียร์ทัชก็คือเรื่องเดินหอบล็อกรอบออกตัวนะครับแล้วก็จูนยกหัวฉีดระเบิดตัดได้นะครับมีคันเร่งไฟฟ้าในตัวเองนะครับไม่ต้องใส่คันเร่งไฟฟ้าเพิ่มครับวันนี้น้องชายมาจากดับเบิลเอนะครับมาดูกันว่าเป็นไงอ่ะเปิดเดินหอบผมหน่อยเปิดสวิตช์เดินหอบด้านขวาครับเปิด นั่น ตัวนี้เป็นท่อหน้าเพลานะครับเป็นท่อหน้าเพลานะครับ จูน by ช่างแบงค์สามสี่นะฮะมาดูเบิ้ลตัดเป็นยังไงเอาเบิ้ลหน่อยครับเบิ้ล โอเคครับผม ก็ก่อนกล่องยกหัวฉีดดันยกคู่นี้ก็สามารถเดินหอบได้แล้วก็ เบิ้ลตัดได้รุนแรงสะใจนะครับ หนึ่งจุดเก้า มากันเยอะเลยครับ หนึ่งจุดเก้า มากันเยอะเลยสนใจก็สอบถามได้นะครับขอบคุณน้องชายจากบริษัท ดับเบิลเอ มากครับผม